หืมอะไรอะไร
โอเคนึกว่าหลุด เทสเทสเทส เราจะไปฉลองไก่กัน
อะไรวะ
ไก่ เค เอฟ ซี
ไม่อยากกิน เค เอฟ ซี อะ
อ่ะเราจะกินอะไรอ่ะ
ไม่กินอิ่มแล้ว
อืมขัดกูจังเลยที่นี่
ฮัลโหลเบอร์สี่ได้ยินไหมเบอร์สี่
เอ้ยทำไมกูติด
เออไม่มีใคร ไม่มีใครคุยด้วยแล้ว
อืมอ้าวลงแบบนี้เหรอ อ้าวก็แบบเดิมนี่หว่า
เออแบบนี้แหละ เบอร์สองได้ยินไหมครับเบอร์สองฮัลโหลครับ
อืม อืม
ขึมขึมกันจังเลยวะ
อืม
ตาย เขาจะแปลว่าไม่เก่งพูดนะแต่เก่งฝีมือมากกว่า
เออไม่พูดเยอะเหมือนเรา
ใช่ไหม
ใช่
เราพูดเยอะเราฝีมือนี่
เออเราเราพูดเยอะแล้วเราตายก่อนตลอดเลย
อ่า
ใช่เบอร์สี่เขาไปไหนอ่ะ
ไม่คนดูชอบ คนดูชอบนี่ไงคนดูชอบเราตายไงคนดูก็ชอบ เออแบบช็อตช็อตเราโง่ๆอะคนดูก็ชอบช็อตเก่งๆคนดูเขาไม่ค่อยชอบหรอกเว้น
Watch out! Watch out!
อืมไม่ต้องบอกหรอก
ว่าชอบ
มีเป็นสิบแล้ว
ไอ้เหี้ยที่เดิมสี่รอบ
เฮ้ยเว้นเว้นเว้นมันอยู่หน้าเรา
ยิ้ม กู กูยิ้มเดียวเดียวยิ้มยิ้มอ่ะ
เออไปอีกแล้วเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยไม่ตามมาอีกเหรอวะ เฮ้ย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  เบอร์สองยิงไปแม็กนึง
เฮ้ย
เออสาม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 
เฮ้ยอ่ะ อ่ะ ปล่อยมันไปกับความมืดมนใครมันชวนกูมาวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคนนี้นี่ว่ะ request ไม่ได้ชวนนี่ว่ะ
ฮัลโหลเบอร์สองเปิดไมค์ได้เปล่า
ฮัลโหลครับ
เปิดไมค์เปิดไมค์ได้เปล่า
ได้ได้แต่ไม่เสียงดังไปหน่อยนะ
เอ้ยไม่เป็นไรชอบอย่างนี้ชอบเลยไป
อืมอุ้ย คนนี้สวยว่ะ
เว้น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 
ว่าว่า
รอบนี้เราเอาจริงแล้วใช่ปะ
อืม เออเราไม่ต้องพูดมากก็ได้นะพูดมากทีไรกูรู้สึกละพูดมากปุ๊บเราตายฉะนั้นเราไม่พูดมากเว้ย
อ๋อ เออ ตายอะ
เออ
โอเค ฮัลโหลเบอร์สี่เบอร์สี่เปิดไมค์ได้ไหมเบอร์สี่
ห้ามเก
เบอร์สี่ไม่ไม่คิดจะพูดอะไรหรอ
แล้วถ้าเมื่อกี้มึงไม่ตายเราคงไม่ได้เลียยิ้มเว้ย
หรอ ว่าบอกแล้วไงคนดูเขาชอบอะไรโง่ๆเว้ยเขาชอบเขาชอบดูพวกเราตาย
ดูพ่อมึงดิ
เออเขาชอบเขาชอบดูพวกเราตายเว้ย คนดูอะเขาชอบดูพวกเราตายเว้ย
อุ้ย อันนี้ก็สวย
เขาไม่อยากดูพวกเราได้แชมป์หรอ
ตึมตึม
เอ้ามัวแต่พูดลืมบอกแล้ว
เปิดสีไปอ่ะ
เบอร์สี่เขาขึมมาเว้ยเขาขึม
เขาเป็นอย่างนั้นกันทุกคน
<laughs> เออเขาขึมเหรอเขาแบบเขาเขาอายอ่ะ
เออ เขาห้ามคุยกับคนแปลกหน้า
อ๋อแล้วเราเป็นคนปากหน้านะ
ใช่เราเป็นคนแปลกหน้า
ลงไปแบบร้อนๆเลยเชื่อป่ะเดือดเลยเอออุ้ย
เออเออเออแค่นี้ก็เดือดแล้ว ลงโกดังที่ถนัดเราดีกว่า
โอ้ โอเลียวครับโอ
เอาไปแล้วครับ
อุ้ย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  ตบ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  เอ้ยโอเค
ยิบ
ยิมกับปืนคู่ใจ
ยิบไม่มีปืนเลย
ไอ้อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ยังไม่มีปืนเลยยังไม่มีปืน เฮ้ย
Are you ready? เอ้ย Are you ready?
ยัง ยังยัง
ยังยังยังโอม
ไม่ยังไม่มีปืนเลยสัตว์
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ
เฮ้ยเอาเอาเลยเอากระโดดเลยปืน
โอ้เบอร์สอง
เอาละกู
อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นอย่าลกอย่าลกอย่าลก เบอร์สองมีเบอร์สองมีปืนยังเบอร์สอง
ยังเลย
เฮ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยทำดีว่ะครั้งแรกนะมันทำดี
เฮ้ยบอกแล้ว ทำมีตลอดนั่นแหละ น็อกสอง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 เจ็บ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 หนัก
ซ้าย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  ซ้ายเด้อ
ชาร์จเลยเปล่าเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เบอร์สองระวังซ้าย
ผอม เฮ้ยเออ เบอร์เบอร์สองเบอร์สองตัวเดียว
โอ้ยเอ้ย
รีอีกแล้ว
ปืนยังไม่มีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูเป็นคนเต้นอยู่ตรงนี้
มันจะอ่อนชิบหายเลย โบะ
อืมเต้นเต้นเอาเปล่าเอาเปล่า
ไป
ลงใน <laughs> ลงที่เดิมโอเค
โอเค
ลุย
นี่แหละที่แชมป์เราไม่รู้หรอ
อืมลุย เติม เติม
โอ้ยสองสามทีเนี่ย
เติม เติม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 
เว้นดูคนหน่อยเดี๋ยวว่ากี่คน
แล้วจะดูยังไงว่ากี่คน
ก็ดูไงว่ามันกลางโลกกี่กี่ลุ่มอ่ะ
นึกว่าจะกด report ดู
ปัญญาอ่อนอีกละหนึ่งตี
อ้าว ยิมรัดเดย์ไง
อืม นี่ไม่ใช่ลาเดย์ ไม่มีปืนไม่มีปืนไม่มีปืน
เฮ้ยเราต้องอยู่เราต้องอ่ะ
ชุบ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 
เฮ้ยไม่ไม่เบอร์สามเบอร์สามมานี่มานี่มานี่ ไอ้ยิ้มมายิ้ม
โอเค
cover ดิ cover
ได้ได้ได้ เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
ฮะ
เพลงอะไร
เพลงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เฮ้ย thank you thank you thank you
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยขวา
เพื่อนเราแม่งตายแล้ว
เฮ้ย
น็อก
เออ
ไปไป พี่ขอยาหน่อยดิเว้ย
ยาเหรอเอากูไม่จะอะไรเอาไม่ได้ไป
ไม่ไม่งั้นงั้นงั้นไม่จำเป็น เบอร์สามมียาป่ะเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เงียบอีกแล้ว
<laughs>
คือคือมีอีกแล้ว
โอ้ย
แต่ไม่มียา
ไม่มียาไอ้ยิมกูเก็บเข็มได้เข็มได้เอามาเอามา หยุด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 
ได้ได้ไม่ฟัง
เข็มเข็ม
อยู่ข้างล่างเราเว้นไปชาร์จตัวข้างล่างเราดีกว่าปะ
เออ เออ เราต้องชาร์จแถวๆตัวร้ายหมดเฮ้ยตามเบอร์สามได้เลย
ไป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 
อย่าให้เขาตายอย่าให้เขาตาย
ชุบชุบชุบได้จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยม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 
เอ้า โนเพื่อนเราแต่
no
อ๋อ ไม่น่าเลยเบอร์สาม นี่ไง เบอร์สามเดี๋ยวเราเล่นเผื่อนาย
ได้เลย เฮ้ยผมวิ่งมาใช่ไหมเนี่ย
วิของแน่น
มี bandage ป่ะมี bandage ป่ะ ไม่ใช่ first aid
ใจเย็นครับน้องๆหนูๆ
ปัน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 ปั๊มยาวๆ
เอ้าเน็ต เฉยเลย
โอเค
Enemies ahead!
ของโอ้มันสีเยอะจัง
ไปไปไปเมานี่เมานี่ยาน้ำยาน้ำ
เฮ้ยคนมา
ขึ้นบนมันขึ้นบน
ยิงยิงอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงล้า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 ง เอา เอะ
เอ้า
อิมมีใครอีกมีใครอีกในบ้านในบ้านในบ้าน
เราเราเราเจนเจนเจนพอหนุ่ม โอ้ทีละคนทีละคน อืม เดี๋ยวเราจัดการให้เลยเพื่อนๆ ไม่เห็นมีเหรอ
ไหนกูเห็นมีตัวนึงอ่ะหรือตัวนี้วะ
รีเกมก่อน
โอ้มันไม่น่ายิง
รีเกมรีเกม
แม่งมันไม่น่ายิงกูเลย
โอ้รีเกมจังหวะนี้
ไม่ไม่ดี